สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft กันนะครับผมนะท่านผู้ชมรู้จักธนูป่ะครับใช่แล้วมันก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการโจมตีระยะไกลชิ้นแรกของเกม Minecraft ซึ่งวิธีการใช้งานของมันก็คือเราต้องมีธนูก่อนนะครับนะมันเรียกว่าคันธนูนั่นเองนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะและหลังจากนั้นคุณต้องมีลูกศรหรือลูกธนูหรือคุณจะเรียกอะไรก็เรื่องของคุณนะและหลังจากนั้นก็คลิกขวาครับก็จะเป็นการชาร์จนะครับยิ่งคุณชาร์จนานเท่าไหร่มันก็จะยิ่งยิงได้ไกลมากขึ้นเท่านั้นซึ่งมันก็ไกลจนผมมองไม่เห็นเลยหรือว่าคุณจะซ้อมเล็งเป้าแบบนี้ก็ได้ นี่ผมโคตรแม่นเลย <laughs> ผมยิงโดนนะโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าในวันนี้นะครับนะผมก็จะไปดู 12 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับธนูภายในเกม Minecraft มันจะมีอะไรกันบ้างเราก็ไปดูกันเลยไป้ายจืบ ปิ้ว เย่ เรื่องที่ 1 ในวันที่ 14 มิถุนายน คศ 2009 ก็ได้มีการพูดถึงอาวุธประเภทธนูและลูกธนูว่ามันจะทำงานอย่างไรซึ่งนอชก็ได้อธิบายไว้ว่าคันธนูจะสามารถทำได้จากไม้ซึ่งวิธีการ craft ในปัจจุบันก็จะใช้ stick 3 แท่งและ string 3 เส้นวางให้ดูเหมือนคันธนูเพียงเท่านี้คุณก็สามารถทำคันธนูได้แล้ว และในการใช้งานคุณจำเป็นต้องมีลูกธนูอยู่ในช่องเก็บของของคุณถึงจะสามารถใช้งานได้ ส่วนลูกศรธนูเมื่อคุณยิงออกไปลูกศรจะบินออกไปโดยใช้ฟิสิกส์จริงในการเคลื่อนที่เอาง่ายๆก็คือมันมีแรงโน้มถ่วงของมันแหละ และใน Minecraft In Depth เวอร์ชัน 0.24 Survival Test ระบบการยิงธนูก็ได้ถูกเพิ่มเข้ามาภายในเกม Minecraft ซึ่งมันก็เป็นแค่ระบบจริงๆเพราะคุณสามารถยิงลูกธนูได้โดยที่ไม่ต้องถือคันธนูเพราะมันยังไม่มีอยู่ในเกมเลยแต่ระบบการยิงมาก่อนซึ่งคุณสามารถยิงธนูได้โดยการกดปุ่มแท็บและสามารถกดได้รัวๆตราบใดที่ลูกธนูของคุณยังไม่หมดนะ และต่อมาใน Minecraft In Depth เวอร์ชัน 0.31 คันธนูก็ได้ถูกเพิ่มเข้ามาภายในเกม Minecraft ส่วนวิธีใช้งานเมื่อคุณกดคลิกขวา คันธนูก็จะหายไป เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าที่จริงบั๊กมันก็ถูกแก้ภายในเวอร์ชันนั่นแหละ เรื่องที่ 2 ใน Minecraft เวอร์ชัน 1.8 Beta ธนูก็ได้ถูกอัปเดตให้สามารถชาร์จยิงได้หรือก็คือมันง้างได้นั่นแหละแต่ในเวอร์ชันก่อนหน้านั้นเมื่อคุณกดยิงธนูก็จะกลายเป็นการยิงธนูโดยทันทีแต่ความเร็วในการยิงก็พอใช้ได้อยู่ เรื่องที่ 3 ในส่วนของความสามารถของคันธนูในเกม Minecraft ก็จะมีดังนี้ เริ่มกันที่ความทนทานความทนทานของคันธนูจะอยู่ที่ 384 หน่วยซึ่งสามารถยิงลูกธนูได้ถึง 6 ชุดในความทนทานปกติในส่วนของ damage ก็จะขึ้นอยู่กับการชาร์จในการยิงและระยะความใกล้ความไกลของเป้าหมายโดยจะมี damage ตั้งแต่ 0.5 หัวใจจนถึง 5 หัวใจ ในส่วนของระยะการยิงธนูก็จะขึ้นอยู่กับฝีมือผู้เล่น และองศาในการเล็ง ซึ่งระยะที่ดีที่สุดในการทำ damage ก็จะอยู่ที่ 1-15 บล็อก ในส่วนของระยะไกลที่ดีที่สุดในการทำ damage หรือก็คือมันยังพอทำได้แหละ จะเริ่มตั้งแต่ 16 จนถึง 90 บล็อก โดยระยะไกลจะใช้มุม 29 องศาบล็อก จากจุดกึ่งกลางที่ 52 บล็อก ในส่วนของระยะไกลมากที่ธนูปกติในเกม Minecraft จะสามารถทำได้ จะเริ่มตั้งแต่ 91 บล็อก จนถึง 120 บล็อก หรืออาจจะมากกว่านั้น โดยการยิงจะใช้มุมตั้งแต่ 33 องศาบล็อก จนถึง 38 องศาบล็อก จากจุดกึ่งกลางที่ 52 บล็อก ในส่วนของความสูงที่ธนูปกติเวลาชาร์จเต็มสามารถยิงได้ โดยพื้นฐานจะอยู่ที่ 52 บล็อก แต่ถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะไปไกลได้มากถึง 66 บล็อก หรืออาจจะมากกว่านั้นนิดหน่อย เรื่องที่ 4 คุณสามารถนำธนูไปใช้ในการ craft dispenser ได้ถึงแม้มันจะพังแค่ไหนก็ตาม เรื่องที่ 5 ในขณะที่ผู้เล่นกำลังขี่อะไรบางอย่างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นม้าหรือตัวอะไรก็ตามแต่ คุณสามารถยิงธนูทะลุผ่านตัวละครที่คุณกำลังขี่อยู่ได้ โดยที่ตัวละครนั้นจะไม่ได้รับความเสียหายใดๆ เรื่องที่ 6 ถ้าผู้เล่นยิงธนูโดนผู้เล่นคนอื่น จะมีเสียงติ๊กออกมา เรื่องที่ 7 ในปัจจุบันม็อบที่ใช้ธนูในการโจมตีผู้เล่นก็จะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกัน ซึ่งก็จะมี Skeleton Stray และ Illusioner ซึ่งมันจะหยิบธนูออกมาต่อเมื่อผู้เล่นอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอด และมันก็แยกร่างได้ด้วย เรื่องที่ 8 คุณสามารถหาธนูจากการฆ่าม็อบที่ใช้ธนู ซึ่งจะมีโอกาส drop อยู่ที่ 8.5% ในส่วนของ Villager คุณสามารถแลกธนูกับ Villager ที่ทำอาชีพ Fletcher ได้ โดยจะใช้แค่ 2 มรกตในการแลกเท่านั้น และสุดท้ายคุณสามารถหาได้จากการตกปลา ซึ่งวิธีนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับดวงคุณอะนะ เรื่องที่ 9 ลูกธนูของเกม Minecraft ก็จะมีอยู่ 3 ชนิดด้วยกัน โดยแต่ละชนิดนั้นก็จะให้ความสามารถที่แตกต่างกันไป ซึ่งก็จะมี แบบที่ 1 ลูกธนูปกติ เป็นลูกธนูพื้นฐาน สามารถหาได้ง่ายเมื่อเทียบกับลูกธนูอื่นๆ และเมื่อชาร์จยิงจนเต็ม ก็จะมีประกาย critical ออกมา ซึ่งจะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาล และเมื่อลูกธนูถูกยิงผ่านลาวา ก็จะกลายเป็นลูกธนูติดไฟ ซึ่งสามารถใช้ในการเผาเป้าหมายได้ ส่วนวิธีการ craft ก็จะใช้ flint 1อัน stick 1อัน แล้วก็ feather อีก 1 อัน ก็จะได้ลูกธนู 4 ดอกออกมา แบบที่ 2 Special Arrow จะมีความสามารถคล้ายๆกับลูกธนูธรรมดา แต่เมื่อยิงใส่เป้าหมาย เป้าหมายจะเรืองแสงออกมา ทำให้ผู้เล่นสามารถมองเป้าหมายได้ ถึงแม้จะหลบอยู่หลังกำแพงก็ตาม ในส่วนของเอฟเฟกต์ลูกธนูเมื่อยิงออกไป จะสังเกตได้ว่าปลายแหลมของลูกธนูนั้นจะมีสีเหลือง และมีประกายสีขาวออกมา ในส่วนวิธีการ craft ก็จะใช้ลูกธนูธรรมดาวางไว้ตรงกลางช่อง หลังจากนั้นก็วาง glowstone ไว้รอบๆ ก็จะได้ Special Arrow 2 ดอกออกมา แบบที่ 3 Trip Arrow จะเป็นธนูอาบน้ำยา เมื่อถูกยิงออกไป ก็จะมี Particle ของยาชนิดนั้นๆลอยออกมา ส่วนความสามารถอื่นๆ ก็จะคล้ายกับลูกธนูปกติ แต่เมื่อยิงใส่เป้าหมาย เป้าหมายก็จะติดสถานะของลูกธนูนั้นๆออกมา อย่างเช่นธนูอาบยาพิษ ส่วนวิธีการ craft ก็จะใช้ Lingering Potion ตามสถานะที่ผู้เล่นอยากได้ วางไว้ตรงกลางช่อง หลังจากนั้นก็ใช้ลูกธนู 8 อัน วางไว้รอบๆ คุณก็จะได้ธนูอาบน้ำยาออกมา เรื่องที่ 10 คุณสามารถซ่อมธนูด้วยตัวเองได้ โดยการนำคันธนูที่ต้องการซ่อมมาผสมในช่อง craft หรือจะใช้กับ Anvil ก็สามารถซ่อมแซมได้เช่นกัน ซึ่งจะไม่เสีย Enchant ที่ติดมาด้วย ถ้าคุณซ่อมด้วย Anvil หรือจะใช้ Grindstone คุณก็สามารถซ่อมแซมได้เช่นกัน เรื่องที่ 11 คุณสามารถนำคันธนูไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้ได้ ซึ่งคันธนู 1 คันสามารถเผาไอเทมได้ 1.5 ไอเทม และเมื่อคุณใช้ 2 คันในการเผา ก็จะเผาได้ถึง 3 ไอเทมเลยทีเดียว เรื่องที่ 12 Enchant แนะนำสำหรับคันธนูก็จะมีดังนี้ Enchant Power จะทำให้การยิงธนูโจมตีใส่เป้าหมายได้แรงขึ้น เมื่อเทียบกับธนูปกติ Enchant Punch เมื่อยิงธนูใส่เป้าหมาย จะทำให้เป้าหมายกระเด็นออกไปได้ไกลขึ้น เมื่อเทียบกับธนูปกติ Enchant Flame จะทำให้ลูกธนูที่ยิงออกไป เป็นลูกธนูประเภทติดไฟ Enchant Infinity จะทำให้คันธนูสามารถยิงลูกธนูออกไปได้ไม่จำกัดนัด แต่จำเป็นต้องมีลูกธนูหนึ่งนัดในช่องเก็บของถึงจะสามารถใช้ยิงได้ Enchant Mending จะทำให้คันธนูสามารถใช้แต้ม XP ในการซ่อมแซมได้ จะได้มารูปแบบไหนก็ได้ แต่จำเป็นต้องถือคันธนูในระหว่างที่รับแต้ม XP Enchant Unbreaking จะทำให้คันธนูมีอายุการใช้งานได้นานขึ้นตามระดับของ Level Enchant และนั่นก็คือเรื่องทั้งหมดที่ผมนำเสนอในวันนี้ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนะ และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวมันไม่งงแงงอะไรเนี่ย โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะ บ๊ายบายสวัสดีครับ บาย เย่